บทสรุปเกมดราม่าอาร์เจนตินาพบกับโมร็อกโกในศึกฟุตบอลชายโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ นัดแรกในกลุ่ม บี อาร์เจนตินาแพ้ให้กับโมร็อกโก สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ทว่ามีเหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้น กว่าจะสรุปผลการแข่งขันได้ใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว เรามาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมกันนะครับ ในครึ่งแรกเป็นอาร์เจนตินาที่ครองบอลได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่ในช่วงทดเจ็บ สี่สิบห้าบวกสอง เป็นโมร็อกโกได้ประตูขึ้นนำก่อน จากการยิงของโซเฟียน ราฮิมี ในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด โมร็อกโกได้ประตูขึ้นนำเป็น สองศูนย์ จากจุดโทษ โซเฟียน ราฮิมีคนเดิมรับหน้าที่สังหารไม่พลาด พาโมร็อกโกขึ้นนำ สองศูนย์ จากนั้นในนาทีที่ หกสิบแปด อาร์เจนตินาไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะชาร์จจ่อๆที่เสาสองของจูเลียโน ซิเมโอเน่ ลูกชายของเดียโก้ ซิเมโอเน่กุนซือคนดังของแอตเลติโกมาดริด ในครึ่งหลังกรรมการทดเวลาบาดเจ็บนานถึง สิบห้า นาที และเป็นอาร์เจนตินาที่บุกแหลกเพื่อต้องการประตูตีเสมอ และอาร์เจนตินาก็ทำได้จริงๆ ในนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบหก จากการโหม่งโล่งๆของเมดินาและนี่เป็นชนวนที่ทำให้แฟนบอลโมร็อกโกไม่พอใจ คือการทดเวลาบาดเจ็บนานถึง สิบห้า นาทีคิดว่านานแล้ว และยังมาโดนตีเสมอในนาทีที่ทดเกินแล้วด้วย เหตุผลที่กรรมการไม่เป่าจบเกม เนื่องจากอาร์เจนตินากำลังบุกอยู่ แฟนบอลโมร็อกโกเดือดทันทีปาเข้าของลงสนาม ยิงพลุแฟร์ลงสนาม บางคนวิ่งลงไปเพื่อจะเล่นงานผู้ตัดสินขณะที่เกิดความวุ่นวายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รีบพานักเตะทั้งสองทีมเข้าห้องแต่งตัว ในส่วนของกรรมการเป่านกหวีดแต่เป่าครั้งนี้ไม่ใช่เป่าจบเกม แต่เป็นการเป่าหยุดเกม เพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลายมากกว่านี้ ส่วนแฟนบอลทั้งสองทีมก็ทยอยออกจากสนามคิดว่าเกมจบแล้วด้วยการเสมอสองประตูต่อสองในเวลาเดียวกันโฆษกในสนามและเว็บไซต์ทางการของโอลิมปิกได้ประกาศผลสกอร์เป็นสองประตูต่อสองหลังนักเตะทั้งสองทีมเข้าไปในห้องแต่งตัวประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆกรรมการเรียกให้มาเตะใหม่เนื่องจากยังไม่ได้เช็ค วี เอ อาร์ ซึ่งทาง ไอ โอ ซี ยืนยันว่ายังไงก็ต้องกลับมาเล่นต่อ หากทีมไหนไม่ยอมกลับมาเล่นก็จะโดนปรับแพ้ทันทีทำให้ทั้งสองทีมต้องกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากพักไปนานถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆและเล่นกันแบบไร้แฟนบอลเนื่องจากกลับกันหมดแล้ว กระบวนการนี้เริ่มจากการเช็ค วี เอ อาร์ ว่าประตูของคริสเตียนเมดิน่าล้ำหรือไม่ ปรากฏว่าผู้เล่นของอาร์เจนตินาอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า นั่นหมายถึงโมร็อกโก นำสองประตูต่อหนึ่งและทั้งสองทีมลงเล่นต่ออีกสามนาทีสุดท้ายอาร์เจนตินาไม่สามารถพังประตูเพิ่มได้ทำให้โมร็อกโกชนะไปสองประตูต่อหนึ่งหลังจบเกมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายจากผู้เล่นซีเนียร์และแฟนบอลโอตาเมนดี้หนึ่งในนักเตะซีเนียร์ที่ไปลุยศึกโอลิมปิกในครั้งนี้บอกว่าผมไม่เคยเล่นเกมฟุตบอลที่กว่าจะได้ผลสรุปต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมงและมันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์อีกเกมหนึ่งเมสซี่ถึงขั้นโพสต์ลงโซเชียลมีเดียงงเกิดอะไรขึ้นเหลือจะเชื่อและนี่คือบทสรุปเกมเช้าเกมหนึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ